แชร์สบายดีนะคะทุกคนสบายดีหรือว่าสวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมา reaction เพลง Snooze นะคะโอ้โห เพลงใหม่ปล่อยมาอีกแล้วนะคะ 4eve ก็เพลงเก่าแหละเขาปล่อยออกมา teaser ออกแล้วนะคะแต่ว่าอันนี้เราจะมาดู อีกทีอันนี้จะเป็น MV เพลงนะคะทุกคน เราก็จะไปดูกันเลยนะคะทุกคน โอ้โห เปิดออกมาก็ ไม่อยากจะพูด
You want my body, body.
โจรินนะฮะโจริน
They say I'm a hottie, hottie.
ตาออม
Just why you think talking sweet?
สวย
Got the lips and candy eat.
มากแม่
You want my body, body. You're taking everything for granted, yeah.
อู้ พันใช่ไหม
Think you can do this forever?
พันใช่ไหม อุ้ย
Loving on me and for free. I'm need to see the receipt.
ฝ้ายเมื่อกี้สวยมากอุ้ยพี่ไม้
And I'm just protecting my inner peace.
ทำหัวใจเต้นอีกแล้วนะ
Baby, you think you're
แฮนนาผมดำ แฮนนาผมดำโอ้โห ตายนะคะฉันโอ้โห แฮนนา
You know that love isn't fair.
หน้าผมดำก็คือ original นะคะ
You snooze, you lose.
เพลงนี้เหมือนเข้ากับแฮนนามาก แล้วทรงแบบผมดำเข้ากับแฮนนามากเลยนะคะ
You can put your hands on mine. Love it when I hypnotize. Do it with my hips and thighs. Play so tight. 'Cause I'm
พันแฮนนาอุ้ย แฮนนา
So what you gonna do?
หายใจไม่อิ่มนะคะแฮนนา สวยไม่ไหวอ่ะ สวยทุกคนนะทุกคน โอ้โหฝ้าย เซ็กซี่มากแม่ฝ้าย โอ้พี่ไม้
Loving on me for free. Baby, you think you're
ว้า แฮนนา
you lose.
นี่ไงน้องนาน่าเมื่อกี้
Love isn't fair.
เต้นรวมกันนะคะ
My heart away. You snooze, you lose. Snooze, you lose. Snooze, you lose. Think you're cool, If you snooze, you lose. You know that love isn't fair. I'm not giving my heart away. You snooze, you lose. Snooze, ooh, you lose. Snooze, ooh, you lose.
อาอายของเรานะคะ น้องอาอายของเรานะคะก็คือสวยทุกคนเลยนะคะ ขนาดท่าจบยังแบบอินเตอร์อะทุกคน คิดดูขนาดท่าจบยังอินเตอร์อะก็จบกันไปแล้วนะคะทุกคนก็คือเพลงก็คือ เพราะมาก เพลงแบบฟัง เพลงแนวนี้จะเป็นแบบฟังสบายๆเพลินๆนะคะทุกคน สามารถเข้าไปฟังเต็มๆได้นะคะทุกคนก็คือเพราะจริงๆ จังๆนะคะ <laughs> เพราะจริงนะคะพี่ๆทุกคนโอเคหนูไปแล้วนะคะบ๊ายบาย